ข่าวดีแชร์ได้
ข่าวดีแชร์ได้กับเรื่องราวดีๆ ที่ต้องแชร์วันนี้ อยากเตือนภัยมิจฉาชีพกับกลวิธีที่ใช้ความรักความรู้สึกเป็นตัวนำ รูปแบบนี้เรียกว่ามิจฉาชีพรูปแบบ Hybrid Scam เริ่มต้นด้วยการใช้ความรักเป็นสารตั้งต้น ก่อนจะลากเข้าไปสู่กระบวนการหลอกลวง วิธีที่เริ่มจากการปลอมตัวเป็นคนโปรไฟล์ดี หน้าตาดีในโลกออนไลน์ ก่อนใช้เทคนิคหลอกล่อเรื่องการทำงานพิเศษจนเหยื่อสนใจและถามรายละเอียด จนถูกลากเข้ามา เช่นการชวนเทรดหุ้นในเว็บไซต์ที่ไม่ได้มีอยู่จริง การทำภารกิจต้องเติมเงิน ซึ่งเคสนี้เป็นวิธีหลอกลวงที่น่ากลัวมาก รู้เท่าทันไว้ก่อนก็จะปลอดภัย หรือโทรปรึกษาศูนย์ AOC สายด่วน 1441